สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการลบรูปโปรไฟล์ของตัวเองออกนะครับ ให้มันเป็นรูปเดิมของ Google เนี่ยทำได้ตามนี้เลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ Google และล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นมุมขวามือที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่จัดการบัญชี Google นะครับ หรือ Manage Your Google Account นะครับ ในหน้านี้ทางด้านซ้ายมือให้เพื่อนๆไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่ไอคอนรูปบัตรสี่เหลี่ยมทางด้านหน้านะ และในส่วนของรูปโปรไฟล์นะครับ หรือว่า Profile Image เนี่ยให้เรากดลงไปได้เลยตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ และให้เพื่อนๆสังเกตตรงปุ่มทางด้านล่างรูปโปรไฟล์ของเราจะมีปุ่มหนึ่งที่เขียนว่านำออกที่เป็นรูปถังขยะตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มคำว่าลบนะครับ หรือว่าปุ่มสีน้ำเงิน จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะขึ้นว่าอัปเดตรูปโปรไฟล์แล้วนะครับ และรูปโปรไฟล์ของเราที่เราอัปโหลดไว้หรือเลือกไว้เนี่ยก็จะถูกลบออกไปนะครับ ตรงนี้เราก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ของเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะตอนนี้นะ อาจจะต้องรอให้ทาง Google เขาเปลี่ยนให้นะครับ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน 2 วันนะครับ ตรงนี้เราก็กลับไปใช้งาน Google ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ